อันนี้ตั้งใจไว้เลยนี่พูดตรงว่าพี่เนี่ยกำลังจะทำโครงการแอป ที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมในการร้องทุกข์ของชาวบ้านนะครับแล้วก็จะมีทนายแต่ละจังหวัดเนี่ยเข้าไป
อืม
support อันนี้จริงนะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวเอาเรื่องจริง
คือพี่เป็นคนขี้โม้จนไม่รู้เลยนะ
อ่ะ
ว่าไหนจริงอันไหนเล่นอ่ะ
โทรศัพท์กูอยู่ไหนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดู
อ่ะดูสิอ่ะ
เออ หาว่าโกหกอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนี่ นี่ นี่คือแอปจองคิวของบริษัททนายไพศาลซึ่งกำลังจะทำแอปทั่วประเทศ
อะไรพี่
คุณโดนรถชน คุณโดนทำร้าย คุณโดนกระทำติดต่อมาที่แอปนี้นะครับ จะมีทนายในแต่ละพื้นที่เข้าไปพบท่าน
อ่า อ่า ดาวน์โหลดยังไงครับดาวน์โหลดแอปแอปชื่อแอป
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งดาวน์โหลดกำลังพัฒนาอยู่
อ๋อ
สมมติเรางี้ประชาชนอ่ะเวลาโดนรถชนติดต่อใครไม่ได้
อืม
จะติดต่อประกันไม่ได้บางคนไม่มีพรบติดต่อเราเจ็บป่วยแจ้งความไม่ได้ติดต่อเราเราจะส่งทนายเข้าไปชาร์จ
ครับ แล้วขั้นตอนในการปรึกษาแล้วพี่ไพศาลเป็นไงพี่
ก็เราให้คำแนะนำทางกฎหมายทางแอปเขาก็จะพูดในนั้นเลยก็มี
ครับ
เอ ไอ เข้าช่วย
อ๋อ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะตรงนี้นะครับปรึกษาฟรีแต่การจ้างว่าความโดยมารยาททนายต้องเก็บเงินนะครับส่วนการจะค่าใช้จ่ายไงอยู่ที่ความยากง่ายความซับซ้อนคดี
อืม อืม ครับ
นะครับว่าราคาเราก็มีเรทมาตรฐานตามบริษัท
อืม
นะครับ